สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yiewvy Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเรากลับมากับนี่เลยค่ะ น้องเป็น cushion นะคะ ตัวใหม่ของแบรนด์ Jovina นะคะ ทุกคนซึ่งอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะคะ ทุกคนยิวมารีวิวเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยรีวิวรองพื้นของพี่แก้มไปแล้วนะคะ ยิวใช้เป็นเบอร์ 02 มั้งทุกคนซึ่งมันดีมากทุกคนแล้วพอเขาออกเป็น cushion นะคะ นี่ก็ไปดูรีวิวของพี่แก้มมากรุบกริบนะคะย้ำว่าดูแค่รีวิวของพี่แก้มเลยนะทุกคนยังไม่ได้ไปอ่านสรรพคุณอะไรใด ๆนะคะ ก็ทาสการตลาดนะคะ ทุกคนก็นี่เลยค่ะไปจัดมาหนึ่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูนะคะว่ายิวเนี่ย F เบอร์อะไรมานะคะ แล้วก็ finish look ที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากการแกะกล่องก่อนเลยค่ะ ก่อนจะไปดู กดไลค์ยัง กด subscribe หรือยังคะทุกคน พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ ทุกคนเริ่มจากการแกะกล่องก่อนเลยนะ เตรียมของมาแล้วค่ะทุกคนน้องคัตเตอร์นะคะ ซึ่งยิวอ่ะได้พัสดุมาก็คือยังไม่แกะนะคะ เรามาแกะพร้อมทุกคนเหมือนครั้งที่แล้วเลยเว้ยครั้งที่แล้วเราก็มาแกะพร้อมทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนแบบ เห็น react นะคะ ทุกคนตอนได้น้องจริงๆ ซึ่งแบบก็รอนะทุกคน เพราะว่าตอนแรกอะยิวไปกดสั่งใน LINE Shopping ของแบรนด์นะคะ คือเปิดตัว 10 โมงก็กดตอน 10 โมงเลย ขึ้นว่าอะไรคะ สินค้าหมด พอไปดูในแบบ IG แบรนด์นะคะ เขาบอกว่าใครนี่ก็คือกดสั่งใน Shopee ได้เลย นี่ก็ไง รีบเลยค่ะทุกคนไปกดสั่งในข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวน้องนี่กล่องเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูแบบข้างหลังเนาะแบบด้านข้างนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกล่องของเขานะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันดีกว่าค่ะ พร้อมยัง พร้อมยัง ตึง ทุกคนอ้าว ใครส่งอะไรหาฉัน นี่นะคะ ทุกคนตัวตลับของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมเห็นไหม นี่ ตัวตลับจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ เนื้อด้านในนะคะ พร้อมยังไปแกะกัน อึ๊บ ชู อันนี้จะเป็นตัวตลับของเขานะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูตัวตลับก่อน ตัวตลับนะคะ ทุกคนเขาจะให้เป็นกระจกมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวยูขออนุญาตลอกแป๊บนึงนะคะ ทุกคน ขอลอกก่อน ลอกได้แล้ว โหทุกคนกระจกอ่ะขอรีวิวกระจกก่อน กระจกก็คือให้มาบานใหญ่แบบ คืออ่ะเพียงพอต่อการใช้งานเลยนะคะ ทุกคน กระจกคือให้มาดีมากอะทุกคน คือเห็นแบบถ้าแบบถือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ องศามันกำลังดีทุกคนคือแบบคือเห็นทั้งหน้าแบบไม่ได้เล็กกระจิตริดไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะ ซึ่ง ครั้งนี้นะคะ ทุกคนแบบมาเป็น cushion อะเนาะเขาก็เลยมาพร้อมพับแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่อันนี้จะเป็นพับของทางแบรนด์เลยนะคะ เขียนว่า Jovina Cosmetic นะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลย เป็นพับนุ่มๆนะคะ ทุกคนอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันนะคะยังไม่ได้บอกเลยว่ายูซื้อเบอร์อะไรมานะคะยูซื้อเบอร์ 03 มานะคะ ทุกคนชื่อสีว่า Warm Ivory นะคะ ซึ่งตอนแรกอะยูลังเลนะคะ ว่าจะเอาเบอร์ 03 หรือว่า 04 ดี ก็เลยไปดูรีวิวของพี่แก้มนะคะ ตอนแรกดูในคลิปก็ยังแบบลังเลอยู่ว่าจะเอา 03 หรือ 04 ดี เพราะตอนแรกพี่แก้มบอกว่าตัวเองพี่แก้มอะนะคะ ใช้เบอร์ 03 แล้วก็พอไปอเมริกานะคะ ก็เปลี่ยนไปใช้เบอร์ 04 เพราะว่าผิวเข้มขึ้นนะคะ แต่ว่ายูอะไปดูรีวิวอันหนึ่งที่เขาส่งมาให้ใน LINE Official นะคะ ก็คือ เขาว่าเปรียบเทียบกับรองพื้นให้ดูคือแบบคือทางทีมพี่เขาทำงานดีมากทุกคนคือเขาบอกว่า สมมติว่าเราเคยใช้เราอะเคยใช้รองพื้นเบอร์ 02 ใช่ไหมคะมันก็จะเปรียบเทียบระหว่าง 03 กับ 04 ให้ดูเลยว่าสีนี้เป็นยังไงแล้วก็สีนี้เป็นยังไงนะคะ ซึ่ง ได้ใจดิฉันนะคะ ก็คือ 03 ค่ะทุกคนก็ได้มาเป็นน้องในวันนี้นะคะอะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลงกันเลยนะคะ ทุกคนอะ ชึงด้านในนะคะ ทุกคนเขาก็จะเป็นกระดาษมาก่อนนะคะ เขียนว่า be just let me be your fave item นะคะ ทุกคนอ่ะแกะ นี่นะคะ ทุกคนคือพอเปิดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวยูจะให้ดูเนื้อใกล้ๆนะคะ ทุกคน เห็นกันไหม อันนี้คือเนื้อใกล้ๆของเขานะคะ ตรงตลับคุชชั่นนะทุกคนคือจะบอกว่ามันแน่นมาก เนี่ยทุกคนดูดิคือเนื้อแน่นมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยูจะลองสวอชกับมือให้ดูนะคะ เราก็แทบๆมาแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะเทียบกับมือนะคะ ทุกคนตึ้ง อันนี้ก็คือเบอร์ 03 นะคะ ทุกคนนี่เป็นแบบนี้เลย ยูคิดว่าน่าจะเข้ากับหน้ายูอยู่นะทุกคน มันน่าจะได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้แน่ๆใช่ไหม <laughs> ได้อยู่ที่แปลว่าได้แน่ๆตื่นเต้นมากเลยนะคือแบบแล้วยิ่งช่วงนี้มีปัญหาเรื่องพวกรอยอะไรอย่างงี้ด้วย วันนี้ก็คือมาหน้าสดนะคะ ทุกคนคือใส่มาแค่สกินแคร์บำรุงนะคะ ซึ่งบนหัวดิฉันไม่ต้องสนใจนะคะ ทุกคนคือกันไม่ให้น้องผมข้างๆมาเฉยแต่คือทำผมไม่เป็นก็นะคะ ทุกคนนี่แล้วเราก็จะ tap ไปเลยนะคะ ทุกคนเห็นเขาบอกว่าการ tap ครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือจะออกมาพอดี ซึ่งก็ได้แบบนี้นะคะ ทุกคนมา เดี๋ยวเราจะมาลงข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะไม่ได้ลงนะคะ ทุกคนก็ ไปจ้า โอ้ยน้องผม นี่นะคะทุกคน โอ้ โหทุกคน เนื้อน้องแบบ อันนี้คือยู tap มาแค่ มาทีเดียวอะทุกคนยู tap มาแค่ทีเดียวนะคะ ให้ดู ดูดิ เนียนแล้ว oh my god อันนี้คือลงแค่ข้างเดียวก่อนนะคะทุกคน คาดว่าเลือกสีมาได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้หรือเปล่า คือรู้สึกว่าน้องก็พอดีกับผิวอยู่นะ ใช่ไหม ใช่แหละ พอดีกับผิว นี่นะคะทุกคน แต่ว่าคือด้วยความที่อยู่ว่าไม่เคยใช้ cushion น่ะ ก็ได้ tap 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 ไปอย่างนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู เนื้อดีนะคะทุกคนแล้วก็ การปกปิดสำหรับยิวว่าน้องก็โอเคนะทุกคนถ้ามองในกล้องอ่ะมันจะดูเนียนมากเลยอ่ะใช่ปะ ในกล้องดูเนียนมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะทุกคนโอ้โหผม ให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะนี่ หน้าสดฉันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หน้าสดฉันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยว ขอพักถ่ายวิดีโอแป๊บนึงนะคะทุกคนมาค่ะทุกคนหลังจากที่เราลงข้างนึงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาลงอีกข้างนึงนะคะทุกคน ทุกคนแต่ยิวชอบเนื้อเขามากเลยอะและด้วยความที่น้องเป็นพับ cushion นะคะทุกคนก็คือเหมือนแบบครบจบในตลับเดียวอะไม่ต้องแบบไปหาฟองน้ำไม่ต้องมาบีบรองพื้นนะคะซึ่งถามว่าสะดวกไหมยิวว่ามันสะดวกมากเลยอะเพราะว่ายิวอะเป็นคนที่แบบคือมี ฟองน้ำแบบกับรองพื้นที่ไรอะก็เขาเรียกว่าอะไรอะน้องจะกุจุกุกระจุกระจุ <laughs> น้องจะกระจุยกระจายแล้วน้องก็จะหายไปแบบหายไปไหนไม่รู้สุดท้ายก็มือนะคะทุกคนทุกครั้งเลยที่ใช้รองพื้นจนแบบช่วงหลังก็คือลำไยใช้แต่กันแดดแล้วไม่ใช่รองพื้น นี่นะคะทุกคนก็เพิ่งกลับมาแบบใช้เป็นแบบ cushion อะไรใดๆนะคะ มือฉันต้องแปลขนาดนั้นไหมอ่ะ เนียนมากเลยอ่ะ เนาะ ปังมากแม่ ทุกคนหน้ายูก็คือเนียนเลยอ่ะ ชอบอ่ะทุกคนแล้วตัวนี้นะคะทุกคนพี่แกมบอกว่ามี SPF 5ไม่ใช่สิ SPF 20 PA บวกบวกบวกนะคะตัวนี้ อ๋อทุกคนไม่ใช่เขาเขียนว่า Everyday Perfecting Cushion นะคะ Long Wear SPF 25 PA บวกบวกบวกนะคะซึ่ง จีผสมสารกันแดดมาให้ด้วยนะคะทุกคน ปกติอายุก็เป็นคนที่ใช้กันแดดอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็แบบเหมือนปกป้องสองชั้นเนาะ ทุกคนอันนี้คือลงทั้งหน้าแล้วนะคะก็ถ้าพูดอะไรงงๆก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนตอนนี้คือยังเช้าอยู่นะคะนี่ ให้ดู มันเนียนมากเลยอะทุกคนชอบอะ มันเป็นแบบคือน้องมีความงานผิวอะทุกคนอันนี้ให้ดูนะคะ ดูดิคือน้องมีความงานผิวมากอะ ดูดิให้ดูใกล้ๆ สวยนะเนี่ยจะมีกระปุกที่สองไหมเขาเรียกว่าอะไรนะอันที่สองไหมยังไง ขอแถบที่หน้าผากเพิ่มนะคะทุกคนชอบมากเลยอ่ะ น้องใช้ง่ายแล้วน้องก็แบบคือแค่ tap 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 ไปที่หน้า หน้าฉันก็คือดูดี หน้าดูผ่อง แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนยิวจะไปใช้ชีวิตแบบทั้งวันเลยนะคะ ทุกคนก็ไปทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองแหละแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตหน้าให้ดูกันนะคะ ทุกคนว่าสภาพนะคะจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนจะเยิ้มไหมจะยังติดอยู่ไหมหรือว่าจะยังไงไหมนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมารอดูกันตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปแบบทาลิปทาแก้มเพิ่มก่อนนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูแบบตอน finish look แล้วกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็ไปเติมปากแก้มตามานะคะ ทุกคนก็ดูมีสีขึ้นนิดนึง อันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็น finish look นะคะ กับน้อง Jovina นะคะ cushion Jovina นะคะ ทุกคนเบอร์ 03 สีอะไรนะ ลืมขอใหม่ สีดึมดึมดึม Warm Ivory นะคะ ทุกคน จำไม่ได้สักทีนะคะ ทุกคนนี่นะ ก็ เอาความประทับใจของตัวเองก่อนนะ รู้สึกว่าน้องอ่ะใช้ง่าย แล้วก็ราคานะคะ ทุกคนลืมบอกเรื่องราคาเลยยิวอะซื้อมาในราคา 590 บาทนะคะ อันนี้ก็คือทางแบรนด์ส่งให้ฟรีนะคะ จากปกติเนี่ย 690 บาท คือซื้อตอนช่วงแรกนะคะ มันก็เลยยังมีโปรอยู่นะคะ ทุกคน พอเปิดตัวฉันก็จกน้องมาเลยจ้า นี่นะคะ ทุกคนเป็นเบอร์ 03 รู้สึกว่าเลือกถูกเบอร์ แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าทุกคนคือดีมากเลยอะคือแบบตอนแรกอะกลัวว่าแบบเอ้ยน้องจะสว่างกว่าหน้าไปหรือเปล่าน้องจะแบบคือตอนแรกจะเอาเบอร์ 04 ทุกคนแต่ว่าคิดไปคิดมาก็อันเนี้ยแหละทุกคนเดี๋ยว 04 มันจะแบบมันจะแบบคล้ำไปสำหรับผิวเรานะ เราก็เลยเลือก 03 มานะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้ง่ายแพ็กเกจ สวยน้ำหนักเบานะคะ ไม่หนักมากแล้วก็ตัวพับของเขานะคะ ทุกคนคืออุ้มรองพื้นมาได้แบบพอดีอะทุกคนเราใช้อะก็คือจุ่มมานิดจุ่มครั้งเดียวอะทุกคนแล้วก็ เกือบจะทั้งหน้าแล้วอะได้เกือบทั้งหน้าแล้วสำหรับเรานะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบลงบางๆทุกคนเราไม่ชอบลงหนานะคะ แล้วก็ ตัวพับของเขานะคะ นุ่มมากแล้วก็ แบบมันไม่ระคายเคืองทุกคนคือน้องนุ่มอะฉันก็อธิบายไม่ถูก น้องนุ่มนะคะ แล้วก็กระจกขอชมกระจกเลยทุกคนกระจกน้องอะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรคือส่องไปก็คือเห็นทั้งหน้า มันไม่ได้แบบเล็กไปหรือว่าใหญ่ไปคือน้องแบบกำลังพอดี แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเนื้อตรงนี้นะคะ ทุกคนก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอะแน่น มันจะแบบมันจะฟูจะแน่นนะคะ ทุกคนซึ่งแบรนด์อื่นอะที่ยูเคยใช้นะคะ ก่อนหน้านี้แบบเคยลองใช้แหละ แต่ว่าไม่ใช่แบรนด์แบบแบรนด์ counter brand ต่างๆนะคะ ก็มันจะมีความแข็งบ้างกระด้างบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ดีนะคะ ทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยใช้รองพื้นแบบ ที่ไม่ใช่ของพี่แก้มแล้วเราก็แพ้ แต่ว่าพอเรามาใช้แบบเป็นรองพื้นของ Jovina คือเราเคยใช้รองพื้น Jovina ขวดหนึ่งนะคะ แต่ว่าคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงไปมอไงทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ไปมอนะคะ ก็เรียนออนไลน์เนาะ ก็เลยไม่ได้หนีออกจากวงการรองพื้นมานานมาก แล้วก็เพิ่งกลับมากับน้อง cushion ตัวนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครชอบนะคะทุกคนก็ใครที่แบบชอบ cushion อะยิวว่าก็คุ้มที่จะลองอะทุกคนใครที่แบบเป็นคนที่ชอบ cushion ก็แบบ เปิดใจลองนะทุกคนมันดีอะมันโอเคอะสำหรับราคานี้นะทุกคนดีแล้วก็แพ็กเกจอะทำมาดีแล้วก็คือเจ้าของแบรนด์อะคือไออะเป็นคนที่ love พี่แก้มอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่ใส่ใจกับรายละเอียดมากๆแบบเขาเทียบสีรองพื้นกับสี cushion ให้เราเลยว่า สีเนี้ยมันเข้ากันนะสีนี้แบบสมมุติ02ที่เราเคยใช้อะ02เขาก็จะวัดกับ03กับ04ในเบอร์ cushion ให้นะคะว่าแบบมันจะแตกต่างกันมากขนาดไหนนะคะลองกับแบบแขนเขานะคะซึ่งทำให้ทุกเฉดเลยซึ่งก็แบบดีมากๆประทับใจนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจออีกทีนะคะตอนเย็นอาจจะเปลี่ยนชุดหรือว่าใดๆนะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้ใส่รีวิวนะคะทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนแต่ว่าอยากมาทำคลิปให้ทุกคนนะคะแล้วก็อยากมาเปิดพร้อมทุกคนนี่นะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนเย็นค่ะมาดูหน้ากันนะคะว่ายังเหลือมากน้อยขนาดไหนแล้วก็แบบจะติดทนไหมยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอตอนเย็นค่ะทุกคนยูก็จะมาอัปเดตหน้ากันนะคะทุกคนให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะให้ดูเวลาก่อนตอนนี้นะคะทุกคนก็นี่ 5:06 น.แล้วนะคะก็ตอนเย็นแล้วเนาะอันนี้มาถ่ายหน้าบ้านให้ดูนะคะจะได้แบบเห็นแสงเรียวๆกันไปเลยนะคะทุกคนอะให้ดูหน้าใกล้ๆเนี่ยนะคะทุกคนก็ cushion Jovina นะคะตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะทุกคนก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตอนเย็นนะคะก็เติมแค่ปากเนาะ คุณพี่เสียงดังมากก็เติมแค่ปากนะคะทุกคนแล้วก็ตรงแก้มก็เห็นว่ามันหายไปแล้วนะคะเหลือแค่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยูด้วยนะคะส่วนใครที่อยากให้ยูรีวิวอะไรนะคะหรือว่าตามไปรีวิวอันไหนเนี่ยจะรีวิวตามความจริงเลยนะคะทุกคนใครที่อยากให้แบบตามไปรีวิวอันไหนเนี่ยก็สามารถเขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือว่าอะไรยังไงนะคะหรือว่าจะแนะนำติชมอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย